สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการค้นค้นข้อมูลงานวิจัยนะครับจาก ที ดี ซี นะครับ ที ดี ซี หรือว่า Thailis นะครับแนะนำตัวครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมนายพิฑูรย์ เหล่าถาวร วิทยาลัยการอาชีพครับ
อาชีพไหนครับ
ละเอียดครับ
โอเคนะครับแผนกเทคนิคการผลิตนะ โอเค วันนี้จะมาค้นข้อมูลคำว่า
Google Classroom ครับ
โอเค ลองค้นเลยครับ คลิกที่ Basic Search นะครับ พิมพ์คำว่า Google Classroom ตะกี้เราซ้อมไปแล้วนะครับ Google Classroom จากนั้นคลิกที่
ปุ่มค้นหาครับ
ค้นหาหรือกดปุ่ม Enter ก็ได้นะครับ จากนั้นก็รอซอฟต์แวร์ค้นหานะครับ ตะกี้เราเข้ามาดูทีละ เราเลือกอันเบอร์สามแล้วป่ะครับตะกี้นี้ ลองเลือกดูก่อนใช่ไหมมันเลื่อนไหมเออเออใช่ป่ะ โอเคอลองค้นมาสักหนึ่งเรื่อง จากนั้นเราไปทำโฟลเดอร์ โอ้โห ชื่อเรื่องยาวมากเลยเอาสักแค่นี้ก็พอสักตอนเองโอเค Copy ไปครับ ไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ไปทำ new folder new folder นะครับ เก็บ เราจะเก็บงานวิจัยเราเป็นเรื่องๆ โอเค จากนั้นไปที่ Thailis ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ อ่า ตอนนี้พี่ทูลมันมีสองไฟล์นะ เธอต้องดาวน์โหลดไฟล์สองตัวเลย โอเค ดาวน์โหลดไฟล์ตัวแรกก่อนปึ๊บ จากนั้นไปคลิกที่
คลิกในช่องเพื่อยอมรับเงื่อนไขครับ
โอเค คลิก
แล้วก็ดาวน์โหลดจาก Thailis ครับ
โอเคหนึ่งตัวแล้ว จากนั้น
จากนั้นก็ไป
แสดงในโฟลเดอร์
แสดงมันในโฟลเดอร์ครับ
ชื่อไฟล์จำได้ไหมตัวนี้โอเค cut ไป อันนี้เราทำการเก็บไฟล์ไปในโฟลเดอร์ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ cut มาแล้ว paste โอเคอันนี้เราไปดาวน์โหลดไฟล์อีกตัวหนึ่งครับ งานวิจัยนี้มีสองไฟล์ อ่าอันนี้ปิดไปครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์ที่สอง ทำเหมือนเดิมครับ ยอมรับเงื่อนไข ดาวน์โหลดจาก Thailis แสดงในโฟลเดอร์ cut ไปครับ เราไปเปิดโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ทีนี้เราลองไปเปิดงานวิจัยดูครับ มีอะไรดูมั่ง นะครับก็จะมีงานวิจัยดูจากด้านบนนะจะมี สองร้อยแปดสิบสอง หน้านะ ลองดู แล้วก็ดาวน์โหลดงานวิจัยที่เราสนใจมา หลายๆเล่มนะครับ หลายๆเล่มมาศึกษาข้อมูลกันเพื่อเราจะทำงานวิจัยกับเรื่องนั้นๆนะครับ เป็นไงครับ ดาวน์โหลดงานวิจัยยากไหมพี่ทุน
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับ ก็ลองฝึกฝึกค้นกันดูนะครับ ตามสาขาที่เราเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ